โอ้ แตกดีครับ โอ้ โอ้ บัดนี้มัน มันได้บัดนี้ <laughs> มัน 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 เอ้ย หลายโตเลยครับ แดดแฮงครับพี่น้อง กะคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชมการหว่านแหครับ หว่านแหหน้าเขื่อนยาง วันนี้มีแหผืนเดียวครับ มันผืนเดียวดอก มีแหเส้นเดียวครับ แต่ว่าหลายผืนอยู่ครับนี่ อันนี้เพิ่นมาหว่านช่วงค่ำจะได้บุครับ แหใหม่เลยครับ จู้ โอ้ หนักบ่ใช่หน่อยครับ แหผืนนี่ ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง โอ้ ปลากาดำน้อย สองตัว โอ้ แหผืนอยู่ข้างบนนี่ครับ สองตัว แหใหม่เลยตัวนี้
สองรอบแล้ว
อ๋อ ได้หลายปะครับรอบแรก
ฮะ
รอบแรกได้หลายปะ
เกือบครึ่งถุงแล้ว
โอ้ เกือบครึ่งถุง นี่ได้หลายตัวอยู่ ปลากุ่ม ปลากุ่ม ปลาอีแปง สี่ตัว โอ้ โอ้ บัดนี้มัน มันได้บัดนี้ <laughs> มัน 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 เอ้ย หลายโตเลยครับ ยังมันเลยครับ
บาท 20
บางบาทได้ 20 มันครับ มัน มัน ปลา
แหหนัก
แหหนัก โอ้ แม่นอยู่ เห็นเหวี่ยงลงนี่บ่ธรรมดา
8 โลด้วย
โอ้ 8 กิโล
8 โลถ้วนเลย
ปาด
เป๊ะๆ เลย
สี่ หก แปด เก้า บ่แม่นสิได้ 10 โตพุ้นติ เก้าโต 10 โต ปลาอีแปง ปลากุ่ม
ปลานกเขา
ปลานกเขา ปลากุ่ม ปลานกเขา สุดยอดครับ สุดยอด
โอเคแล้ว ตามเลย
เฮ้ย แหจักเส้นครับเนี่ย
5 เส้น
5 เส้น ถือว่าหมาน
โอ้ มันหลายทุกวันวัน เขาแหมาให้แตก
ครับ
เลือดมันขาดมันตรงนี้
โอ้ ได้กี่ตัวครับรอบนี้ ได้ฮอดตะเพียน
โอ้ รอดขึ้น
สอง สี่ หก แปด เก้า โอ้ เก้าตัวครับ
รอบนี้ได้เยอะมันมา
โอ้ <laughs> ได้กี่โตครับ
รอบนี้เยอะเป็น 20 นี่
โอ้ เป็น 20 โอ้ย <laughs> เอาไหม เอาไหม รอชม รอชม โอ้ โอ้ เซาแล้วติครับ
หว่านข้างหน้า หว่านข้างบน หว่านปลาใหญ่
อ๋อ
ข้างบนมันแห 9 เซน
เอ้า ผู้ใดวะ โอ้ยหลายให้เว้ย ถือไว้ห้องกัน
หมานครับหมาน
วางถือไว้ห้องเว้ย
อันนี้ก็จะประมาณ 5-6 โล โอ้ปลาตองก็ได้
ได้ทุกปลาเหรอ
เอาคนไหนเอ็มคนไหนเอ็มเนี่ย
ปลาตอง น้ำหนัก8 กิโลครับ มัน ผู้ขาว่านไม่ได้หรอกครับ8 กิโล <laughs> ว่านมาแตกแท้ครับ8 กิโลครับน้ำหนักหลายครับ เอา one two three จู้ โอ้ แตกดีอยู่พี่น้อง สำหรับ8 กิโล เอาจ้องมาลุ้นพี่น้อง ว่าจะมันบ่ครับ ช่วงบัดได้ เป็น20 โตบ่ได้ <laughs> มาทายพี่น้อง <laughs> เสียดายอยู่
มันไม่รู้หรอกว่าแหมันหนัก ก็ไม่รู้ว่าน้ำมันแรง
ผมตึกตักตึกตัก
พื้นหินมันไม่ใช่นั่น มันไม่เหมือนตามบ่อตามที่นั่น
โอ้มีฮอต
กดลาย
<laughs> ปรากฏไล่ช็อกเกอร์ โอ้ยมันน่าจะเป็นปรากฏเหลืองเนอะปรากฏไล่ <laughs> ปรากฏลายก็มีมันน่าจะเป็นปรากฏเหลือง โอ้หมานอยู่ครับ โอ้มีแต่ตัวสวยๆมีแต่ตัวสวยๆครับ ปลาอีแปง ตรงงามเลยพี่น้อง
เนี่ยห้ามอยู่บ่เหลือลูกพี่ให้พลาด
ปลาอีแปง
ปลาถึงซ้ำ
ไปการเหรอ ไปเป็นไหม
นี่ตรงงาม โอ้แตกดีขนาดเลย
กำลังมันคือดีคือเก่าแต่กำลังไหม
<laughs> สุดยอดเลยครับวานแห แตกดีขนาดเลยครับ
มันบ่เสียกำลัง ติดข้อสามเสียอย่างนี้ไหม เขาเพียงไหม
<laughs> โอ้8 โลมันเบาเลยครับ8 โล
ปานเอาที่เจ้าของเป็นเล็กน้อยไหมมันจะเฒ่าลงเรียนอยู่แค่8 โล 9 โล
แล้วมัน8 โลแล้วเหรอนั่นมัน
ใช้ปลาคือผมมีบัดนี้
ปลาอยู่เผา
พ่อทับตาสิ ฟ้าจานยอดปลากด
เด้ปรากฏปรากฏ
โอ้ย
ได้ปรากฏ
ผู้ห้าวได้เอาตัวนี้ เด้อ มาเดี๋ยวไม่ปิ้งว่ะ ผู้ห้าวเอาดิ ไอ้ถุงอยู่ไสล่ะ
ปรากฏ
สี่เส้นหาพอดีเนาะนี่เนาะหาเส้นหาค่าอยู่
กด
กดใส่รถเอาหอยไว้น้อยแต่เดี๋ยวพ่อได้ไปย้ายขั้ว
คืนหนึ่ง
โอ้ยสายขั้นใดเหียนโพด
คืนหนึ่งนะ6 เซน 3
สายของซ้ำ บ่ลงหอดพื้นซ้ำ ปลดบ่ทัน
โอ้ยบ่ได้ดอกพี่สายขั้นใดมันอยู่
โอ้ยน่าเสียดายครับเบิ่ง
ปีนี้ก็ 65 แล้วนะ
แม่นน่ะหามันออกบ่ได้
ก็ผม60หน่อยๆนึงก็ยังสิเป็นลมอยู่
ใส่กระไดของกันเนาะ
เอาไหมเอาไหมคนผู้ซุ่มน้ำคนเนาะ เออไหลเออ เขาสิเออเขาออกมา เออผมว่าลองอยู่ดอกตักบ่ไหวดอกเก็บน่ะเออตัก ถ้าไม่ลองมือปลาขาวกันจัง นี่ก็บ่ได้แม่ปลาขาวแม่
มันใส่จริงนะ
บ่บ่
เอามันคือเวิ้นแท้น้ำ
ของคุณพระเจ้าเนาะ
ถึกเบ็ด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  เกือบ
ล่างแหซื้อบาทแรก
เออบาทแรกล่างเฮีย เอามา
ใส่ลูกเอง
ใส่ลูกเอา
ลูกเราก็มีอยู่แล้ว ชุดในเก่าก็เปลี่ยน อันนี้ก็ 7 โลกว่าเลย
7 โลกว่าโอ้มีแต่บักหนัก
จังหวะน้ำพัดออก
ครับ
น้ำเข้าตะแกรง
วันเลยบ่ได้ต้องดูจังหวะน้ำครับ
ให้น้ำพัดตรงนี้
โอ้ แตกดีครับ
แหมันน้อยอยู่
แตกดี
แหมันแค่ 17 ศอก แล้วก็ขาว
เอาเห็นแต้มตึงแล้ว เปลี่ยนแหเปลี่ยนผืนเอาสองแต้มหางแดงที หางแดงหางแดง เปลี่ยนผืนแหครับ ผืนนี้สิมันคือผืนเมื่อกี้ปะ ลูกของ ปลา โอ
น้ำตีเด้
้ ผืนนี้บ่มันซ้ำผืนเมื่อกี้เลย
เฮ้ยอ่ะ
สามตัว สามแต้ม สามแต้มสามแต้ม
ไปกันเลยสั่นลงหอดป่าไปแล้วเนาะ
ได้ อะไรก็ได้
ก็เลยสุดท้ายกันไดก่อน
ผมต้องเอาใส่ต่อมาเตรียมแล้วป่ะ ไปเลยติดปล่อยนี้ทางนี้ เอาละ
อืม
แม่เบานี้เบี่ยงได้ไกล ปล่อยมันลง
เอารุ่นครับรุ่น สายกันได้ขาสั่น นี่แต้มบ่
ลงบ่ถึง
บ่หอดพื้นครับ
บ่ลง
บ่มีแต้มบ่หอดพื้น
เพิ่งลูกกระเป๋าน้ำ
ครับ
สายกับสั่น
ต้องรุ่นบัก7-8 โลคือว่าล่ะ
มันไม่ค่อยลงเลย
<laughs> ต้องรุ่นนี้ เจ้า ครับ ผืนเล็กผืนเล็กผืนนี้ครับ มันรุ่นมาชมครับ ได้มันแล้วครับ อันนี้คือเป็นรอบที่สองครับรอบแรกเอาไปหลายโลแล้ว ทั้งหมดกี่เมตรครับใส่กระไดนี่
ไม่รู้20เลย แต่ว่าสีแดงนี่10 เมตร
โอ้
ก็ประมาณ20
ขันบ่ยาวอะไรครับต้องใส่กระไดยาวว่าสั่น แหบ่ลงพื้น
ไว้ต่อไง
ครับ
เราก็ต้องรู้ว่าน้ำแรงน้ำไฟ
ต้องยาวๆเมื่อกี้ แหเบากับใส่กระไดสั่นกับว่าอะไรยักตัว
อันนี้ก็ไม่ลงพื้น เพราะ ว่าน้ำที
งานเห็นแต้มหนึ่งแล้ว เอาสองแต้ม โอ้เหียของกันทำ
น้ำครับ น้ำปั่น
น้ำปั่น นี่ได้สองแต้ม สองแต้ม สองแต้ม